สวัสดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ สวัสดีครับพี่ พี่รูปหล่อ ยังเลยพี่รูปหล่อ
ยังไม่เห็นตัวเองในโทรทัศน์นะ
รูปหล่อ
ครับ
เงยหน้ามาเป็นไร
เอา
โอ้ต้องให้ครู
เออ
โอ้ได้บวบอันนี้ก็เรียกว่าบวบอะไรนาง
รอไป ชักเด้อ
เออ
บอกไอดู
บวบอะไรขึ้นบ้านนี้เรียกบวบอะไร
จักบ้านบ้านเองนั่นแหละ
อืม
ผู้เฒ่าเก็บมา
อืม กำลังลงของครับแม่ค้าแม่ขายตอนนี้ จะเป็นด้านปลาทูก็ กำลังแพ็คสนั่นหวั่นไหวเลยไม่มีเวลาคุยกันเลย
ยูทูบเบอร์นี่อะไรเนี่ยช่องอะไรเนี่ยนะยังไม่รู้จักทีเลยเนี่ย
เนาะ จะไม่ยอมดูให้เลย เออ ดูตัวเจ้าของเด้งเหอะ อันนี้จะเป็นด้านมันเชื่อมสักครู่ต้มนะป้า โอ้ของมันบานจริงเนาะป้านะ
จ้า
โอ้ไม่ค่อยมีกินด้วยเด้นี่สักครู่นี่
จ้า
ครับสักครู่ต้ม อันนี้มันห้านาทีใช่ไหมป้า
จ้า มันจะพักบ้าน
กับของบ้านๆเลยครับนี่ อัน
พักบ้านจ้ะ
พักบ้านเลยนี่เก็บมาใหม่ๆเลย
จ้า จ้ะ
อะไรเฮ้ยป้า
อันใบชาพูอันนี้ผักชีลาว
ใบสาพู ด้วย โอ้ผักชี ครับ
ที่บ้าน
ครับผักยานางก็ยังมีมานะนี่ครับ
จ้ะ จ้ะของโบราณ
ยานางของโบราณจริงๆครับ
จ้ะ
โอ้โหดูครับ อันนี้จะเป็นมะกอก
มะกรูดจ้ะ
ตำใส่ผักชี โอ้โห ของพื้นบ้านจริงๆครับ
ของบ้าน ก็ได้ฉีดยาจ้ะ
ใบมะกรูดด้วยนะ หมัดหนึ่งสิบบาทแกดูเออยังใหญ่
จ้ะ
อย่าลืมนะครับผมตลาดนัดวันศุกร์บ่ายโมงถึงหนึ่งทุ่มทุกวัน จะเป็นด้านกากหมู อะไรครับนี่หมูส้มนะ
แหนมหมูจ้ะ
แหนมหมู ผัก
น้อง
กาดคะน้ากวางตุ้งครับตรงนี้ ผักกาดขาวกวางตุ้ง วะวะเลยหน่อยเนาะ มีแต่ผักครับน่ากินมาก ปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยครับ
ไล่สดแบบ
ครับ ฝั่งนู้นจะเป็นด้านไข่ปิ้งครับ ปลาแดดเดียวครับกำลังลงครับกำลังเรียงกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านข้าวต้มมัด
ข้าวต้มแซ่บค่ะ
ข้าวต้มแซ่บ
เข้มข้นรสดีค่ะ
ครับอันนี้กล้วยแม่ขายอยู่เครือเลยจีแม่
จ้า
ว่าปั่นขายบ่
บ่บ่ปันปันอยู่จ้า
จี
แล้วแต่ลูกค่ะ
โอ้ อันนี้บักลิ้นฟ้าครับ
จ้า
มีแต่ของพื้นบ้านครับครับ
ข้าวเหนียวอ่อนๆก็มีจ้า
เหนียวอ่อนๆข้าวเหนียวใหม่ครับ สามโลร้อยป้าคือขายถูกใช่ไหม
โอ้ขายเป็นนี่ละคนจังสิซื้อเฮา
จี นี่ข้าวต้มมัดครับ อันนี้เป็นห่อหมกอีหยังแม่เนี่ย
หมกไก่ใส่ปีจ้า
โอ้ครับผมที่หอดใบผู้ครับนี่เด้อผู้เฒ่าผู้โทมา ครับของเราพื้นบ้านจริงๆครับไม่มีสารพิษอะไรครับ อันนี้ก็ไก่บ้าน ครับ สั่งหามาขายผู้เฒ่า อย่าลืมนะครับบ่ายโมงถึงหนึ่งทุ่มครับวันนี้จะเป็นพวกอ่า สมุนไพรโศกนาดี มีหยังแน่แม่
นี่แก่กว่าหลังกว่า
แก้ปวดหลังปวดเอวครับ นี่ก็เป็นพวกสมุนไพรบ้านเราครับ ปวดหลังปวดเอว มีหลายอย่าง โอ้นี่กับข้าวครับ โอ้ น่ากินจังเลย คุณนะ ปลาลาดพริก เป็นด้านผัดเผ็ดปลาดุก ดอกไม้ครับ อันนี้เป็นน้อยนา น้อยนาปากช่องนี่ครับพี่
จ้ะเฮ็ดปลาสด
เพชรปากช่อง ลูกเบอเริ่มเลย อ่าลูกชิ้นครับ หวัดดีจ้าไหมครับ
สวัสดีจ้ะ
ครับ ชิ้นสามแพ็คร้อยครับ
มามาออกทีวีหน่อยทำแล้ว
ครับนี่เอาละครับ ขนมครกวันนี้
ทำแล้ววันนี้
ทำแล้วโอ้โหน่ากินเลยเงียดเงียดเงียดเลยนี่
ยังไงเลย
นี่ครับมีหลายไส้ครับ
หาถ่ายรูปอย่างเดียวเลยเนาะ
ครับผม ครับนี่ ไส้ข้าวโพดไส้เผือก มีหลายไส้ครับร้อนๆน่ากินครับ ฝั่งนี้จะเป็นด้านบักพร้าวครับนี่ข้าวน้ำหอมแท้ ผ่าสดๆให้เห็นเลยครับ อันนี้อันนี้มันสุกแล้วบ่เจ้นี่
ว่าข้าวใหญ่
จี
ข้าวใหญ่
เออกำลังหามเนาะกำลังกินสุก
ข้าวใหญ่ก็ไปทำขนม
ครับผมครับ อันนี้คือกล้วยครับ สวัสดีจ้าเจ้
สวัสดีค่ะ
ครับ
มาซื้อได้ถูกๆกล้วยทีละสิบบาท
ครับผม ขอบคุณมากครับ